สมาคมเตี้ยอันชลบุรีมีความยินดีขอต้อนรับชาวเตี้ยอันทุกสาขาทุกสมาคมเข้าร่วมประชุมสัมมนาณสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีงานจัดขึ้นในวันที่ แปด และ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ในวันที่ แปด งานเริ่มเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาในวันที่ เก้า งานเริ่มเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาในงานท่านจะได้เพลิดเพลินกับสวนที่สวยอันดับต้นๆของโลกมีเนื้อที่นับพันไร่และยังได้พบกับไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ซึ่งเหมาะกับพวกเราอย่างยิ่งที่จะได้เที่ยวชมส่วนภาคบันเทิงท่านจะได้ชมแสงสีเสียงอันยิ่งใหญ่ตระการตาพร้อมชิมอาหารเลิศรสและยังได้ลิ้มรสกาแฟสดแสนอร่อยอันลือชื่อจากสุขสมบูรณ์ในการประชุมครั้งนี้เราชาวเตี้ยอันจะได้ความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอีกทั้งได้ผูกมิตรไมตรีที่ดีต่อกันในหมู่ชาวเตี้ยอันอย่างสนุกสนานเป็นกันเองในงานครั้งนี้หวังว่าทุกท่านคงจะจดจำความประทับใจไปนานแสนนานแล้วพบกันนะครับ